ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Archii Channel คลิปนี้นะคะเราจะมาบอกวิธีการดาวน์โหลดคลิปใน TikTok นะคะ แบบไม่มีลายน้ำกันค่ะ คลิปนี้นะคะชีจะมาสอนโดยวิธีการใช้กับเครื่องมือถือ iPhone หรือว่าระบบปฏิบัติการ iOS ก่อนนะคะ ง่ายมากๆเลยและรอบนี้นะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งคลิปนะคะ แล้วก็ทั้งเสียงด้วยคือมาด้วยกันเต็มๆเลยนะคะ เนื่องจากคลิปก่อนนะคะ ซึ่งวิธีเก่านะคะ วิธีการดาวน์โหลดโดย Live Photo นะคะ ตอนนี้ไม่ได้ผลแล้วนะคะ มันจะมาแค่คลิปค่ะ แต่เสียงจะไม่มานะคะ และวิธีที่จะเอามาฝากกันวันนี้นะคะ ก็ทำง่ายมากๆเลย มาทั้งคลิปและเสียง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือฟรีด้วยนะคะ โอเค ถ้าอยากรู้ว่าทำยังไงแล้ว อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ชีก่อนนะคะ แล้วเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้ทุกคนเข้าไปเลือกคลิปที่เราจะดาวน์โหลดใน TikTok ก่อนนะคะ สมมุติว่าพี่ชีอยากจะดาวน์โหลดคลิปนี้นะคะ นี่
ปุ่มผู้สร้างเหรอ โอเค ปุ่มผู้สร้าง น้องอาจจะรีบพิมพ์ไปหน่อย
กดจุด3จุดตรงนี้นะคะ กดคัดลอกลิงก์มาก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปที่ Safari นะคะ เข้าที่เว็บนี้นะคะ snaptik.app นะคะ แล้วก็กด enter ลงไป มันก็จะขึ้นหน้าจอมาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็วางลิงก์ที่เราไป Copy มา ใส่ในช่องนี้ กดปุ่มสีเขียวค่ะ ยังไม่เสร็จนะคะ ยังดาวน์โหลดไม่สำเร็จนะ แล้วเขาจะมีให้เลื่อนค่ะ ดาวน์โหลดเซิร์ฟเวอร์ 1 2 3 แล้วก็กดดาวน์โหลดเซิร์ฟเวอร์ 1 ก็ได้ ถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นผลก็กดเลข 2 นะคะ เขาก็จะถามเราว่าจะดาวน์โหลดไหมเราก็กดดาวน์โหลดนะคะ เดี๋ยวน้องๆอาจจะสงสัยนะว่าดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันไปอยู่ตรงไหน มันไปอยู่ตรงขวามือบนตรงนี้นะคะ รูปลูกศรหัวลง นี่มาแล้วนะคะ แล้วก็กดไปที่คลิปที่เราดาวน์โหลดนะคะ คือคลิปนี้ นี่ แล้วยังไม่เสร็จนะคะ ขั้นตอนยังไม่เสร็จนะ ก็กดปุ่มลูกศรตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นก็กดเซฟวิดีโอค่ะ เพื่อที่จะเซฟวิดีโอตัวนี้นะคะ ลงเครื่องของเรา เราลองมาดูนะคะว่าคลิปที่ได้มามีลายน้ำหรือเปล่า ไม่มีลายน้ำนะคะ ไม่มีลายน้ำของ TikTok เลยแม้แต่นิดเดียว มาฟังเสียงกันค่ะ
สร้างนะคะ อาจจะต้องรอแป๊บหนึ่งเพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ กว่าปุ่มผู้สร้างของพี่ชีจะมานะคะ คือคนอื่นๆหลายๆ คนเขาก็มีกันก่อนหน้านี้แล้วแปลว่าทาง TikTok นะคะ อาจจะกำลัง
เป็นยังไงกันบ้างคะวิธีการดาวน์โหลดคลิปใน TikTok แบบไม่มีลายน้ำเลยสักนิดเดียวนะคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าน้องๆทำตามวิธีการที่ชีบอกนะคะ เป็นลำดับขั้นเลยนะคะ ตามนี้นะก็จะได้คลิปมาอยู่ในเครื่องของเราได้แล้วนะคะทำง่ายมากๆ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเอามาฝากกันเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้พี่ชีด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ พี่ชีจะเอาสาระอะไรดีๆมาฝากกันนั้นก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บาย